January,
เดือนมกราคม
February,
เดือนกุมภาพันธ์
March,
เดือนมีนาคม
April,
เดือนเมษายน
May,
เดือนพฤษภาคม
June,
เดือนมิถุนายน
July,
เดือนกรกฎาคม
August,
เดือนสิงหาคม
September,
เดือนกันยายน
October,
เดือนตุลาคม
November,
เดือนพฤศจิกายน
December.
เดือนธันวาคม
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ。